ที่ท้องถิ่นพี่น้องนะครับ ก็ ทุกคนทราบดีครับวันนี้ปัญหาภัยแล้งเนี่ย
ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดพิษณุโลก
ไม่ให้เมฆชั้นต่ำเนี่ย ยกตัวได้
ต้องให้เปิดเลยใช่ไหม
ก็ต้องให้เปิดนู่นอย่างงู้นเลยนะอย่างงู้นนะ
แดดทะลุได้เลยใช่ไหม อ๋อ
เห็นสีฟ้านะ
ไอ้ที่เขาเรียกตีนฟ้าสูงเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ใช่ ต้องให้เปิดอย่างนี้เลยพอเปิดปุ๊บแสงแดดมันส่องลงมาได้ปุ๊บทีนี้มันก็ อากาศที่อยู่ด้านล่างเนี่ยพวกไอ้นงไอ้น้ำ <laughs> เออตอนนี้ผมยังไม่ได้ออกแผนนะครับ แต่ว่ามี แนวโน้มว่าเราจะขึ้นประมาณ 11 โมงเป็นต้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่าคือตอนนี้ผมรอให้นี่เราก็จะไปใช้ธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวนำ แล้วเราก็ไปเสริม
ของนครสวรรค์ขึ้นไปแล้วน่ากลัวมากเลย <laughs> มันเล็กกว่านี่อะ
เป็นไง อ๋อเกษตรกรทาง ตัวแทนก็ถามว่าพอถ้าฝนตกอย่างเงี้ยทำต่อเนื่องเลยได้ไหมบอกได้ ยิ่งดีดิเพราะว่ามันความชื้นมันมีอยู่แล้ว
ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ดูแล 8 จังหวัด วันนี้บอกว่าจะขึ้นบินทำฝนหลวงไปให้จังหวัดพิจิตรครับ